ถ้าคุณมีธุระก็ไปก่อนเถอะฉันจัดการเองได้
ผมกลับหน่วยตอน6 โมงคุณต้องกลับไปกับผม
ทำไม
ไปอยู่2-3 วัน
ทำไมล่ะ
ทำไมอะไรคนเขาเป็นห่วงนะสิ
ไม่ไป
ผมรับปากจางอีฉือ ว่าจะดูแลคุณให้ดี
เอาละ ไปเข็นวีลแชร์มา
ไม่ต้อง
นี่ เหลียงมู่เจ๋อ
เป็นทหารนี่ฟิตดีจริงๆเลย
เหลียงมู่เจ๋อปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
อย่าขยับส่งเดชสิถ้าร่วงผมไม่สนใจนะ
จะปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะที่นี่คือโรงพยาบาลทำแบบนี้ดูไม่ดีเลยอะ
ก็ไม่ต้องมอง
ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะขอร้องล่ะ
ถูสิเขารู้จักกันด้วยกลางโรงพยาบาลเลย
อย่าขยับสิ
หวังเซี่ยรู้จักกับเขาเหรอ
นั่นสิแปลกๆหรือเปล่าอ่ะฉันว่าใช่
อ๋อเหรอ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยดีจังเลยฉันก็อยากโดดลงมารู้สึกตาร้อนขึ้นมาเลยอ่ะโอ้ ทำไมไม่เป็นฉันนะนั่นสิ
ฉันจะลง นี่คุณฟังนะ นี่คือการลักพาตัวฉันจะตะโกนเรียกคนมาช่วย
ถ้าไม่อายคนอื่นก็ตะโกนเลยผมยังไงก็ได้ เสี่ยชู เลิกร้องได้แล้ว เสี่ยชู เลิกร้องได้แล้ว เลิกร้องได้แล้วเสี่ยชู นี่
ของฉันนะ
นั่งลงแล้วค่อยดู
แมวทึ่มของฉัน มันผอมลงใช่ไหมเนี่ย ยังมีคลิปอื่นอีกไหมอะ
ไม่มีอัดมาแค่คลิปเดียว
งั้นส่งมาให้ฉันเถอะ
เสี่ยชู ตอนที่คุณออกจากบ้านได้เปิดหน้าต่างห้องนอนใหญ่ไหม
ฉันจำไม่ได้แล้วอาจจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ มีอะไรเหรอ
ไม่มี
อ๋อเจ้าแมวทึ่มของฉันฉันคิดถึงมันมากเลย
คุณเรียกมันว่าแมว
ทึ่ม คุณขำอะไรอ่ะ
เปล่านี่ คุณจะไปไหนนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็สระผมไง
หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วยังยืนไม่ไหวเลยยังคิดจะสระผมอีก
หัวฉันเหม็นจะตายอยู่แล้ว
ไม่อยากหายดีแล้วเหรอ
อยากสิแต่ก็ต้องสระอยู่ดี ไม่อย่างนั้น คุณก็ช่วยหน่อยสิ
คุณคิดจะให้ผมช่วยคุณสระผมเหรอ
พี่ชายเป็นทหารบริการประชาชนไม่ใช่เหรอ
ฝันไปเถอะ
谈浪漫，点滴都感受温暖。谈温暖，随着将心也变柔软，心填满，每一天小小的陪伴。
อ๋อช้าๆหน่อยสิน้ำเข้าหูฉันหมดแล้ว
相关
อ๋อนี่
不错过，
ร้อน ร้อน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 นี่พอได้แล้ว
从不遗憾。
เรื่องเยอะจัง สาเองเลยสิ
ขอโทษนะคะ ฉันลืมไปว่าที่นี่เป็นถิ่นของหัวหน้าเหลียง ขืนพูดมากอีก ก็จะถูกไล่ออกไป
เฮ้ย คุณจะทำอะไรเนี่ย
ฉันจะหยิบผ้าขนหนู
อย่าขยับเดี๋ยวผมหยิบเอง
ฉันหยิบเอง
ผมจะหยิบให้เฮ้ย
ขอโทษนะคะ
อย่าขยับ ตรงนี้มีผมซอยอยู่
เฮ้ย ผมซอยบ้านคุณสิ ฉันชอบความรู้สึกที่มีผมซอยมาติดอยู่บนหน้าคุณมีสิทธิ์มายุ่งเหรอ อะไรเนี่ย
อย่าขยับมันช่วยลดบวม สายของแม่ผม
แล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน
ต้องเกี่ยวอยู่แล้วสิคุณเป็นแฟนผมลืมไปแล้วเหรอ แม่ครับ
ลูกแม่ทำไมไม่ตอบวีแชทแม่เลยอะ
ผมเพิ่งกลับมายังยุ่งอยู่เลยครับ
ยุ่งอะไรอยู่
เสี่ยจูเธอบาดเจ็บนะครับ
เสี่ยชูเหรอย้ายออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ย้ายออกอยู่ต่อแล้วผมรับเธอมาที่หน่วยแล้วครับดูแลเธอหน่อย ผมหลอกครับงั้นเธออยู่ที่นี่ครับผมจะให้คุยกับแม่นะ
คุณนาคะ
เออหวัดดีจ้าเสี่ยชู
หนูเองค่ะ
เมื่อกี้นี้เหลียงมู่เจ๋อบอกว่าหนูได้รับบาดเจ็บเกิดอะไรขึ้นเหรอ
หนูไม่เป็นไรค่ะหนูก็แค่บาดเจ็บที่ข้อเท้านิดหน่อยวันนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ
งั้นหนูต้องพักผ่อนให้มากๆนะ
<laughs> คุณน้าวางใจเถอะค่ะหนูจะระวังดูแลตัวเองให้ดี
แล้วเหลียงมู่เจ๋อดีกับหนูไหม
เหลียงมู่เจ๋อเหรอคะ เขาก็ ดีกับหนูมากเลยค่ะ
อ๋อ งั้นก็ดีแล้วจ้ะไว้ว่างๆนะจะไปเยี่ยมหนูนะ
ได้ค่ะคุณน้าคุณน้าก็ดูแลตัวเองด้วยแค่นี้นะคะ
แม่ครับ เป็นไงวางใจแล้วใช่ไหมเพราะงั้นต่อไปก็อย่าส่งรูปถ่ายอะไรก็ไม่รู้มาที่หน่วยอีกนะครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย ตีบทแตกเลยนะเนี่ย
คุณพอใจก็ดีแล้วไม่งั้นคงไล่ฉันออกไปอีก
เสี่ยชู
ทำไม
ผมขอโทษไปแล้วใช่ไหม แล้วคบไว้หายบวมแล้วค่อยเอาลง ผมจะบอกคุณให้นะ เริ่มจากอาทิตย์หน้าที่นี่ฝนจะตกทุกวัน อย่าคิดจะได้ออกข้างนอก ถ้าเบื่อแล้วก็อยากดูพวกเราฝึกซ้อม ก็เอาอันนี้ดูซะ
ใครอยากดูล่ะ
เอาละ ถ้าผมแห้งแล้วก็งีบสักเดี๋ยวอย่าเป็นหวัดละ
ผมมาเยี่ยม ผู้มีพระคุณของผม
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณเก่งจังเลยเหลียงมู่เจ๋อ
พูดอะไรเนี่ย มาช่วยทำงาน ตั้งโต๊ะได้แล้ว
ครับ
ลองดู
ต้องฝึกยิงปืนด้วยเหรอ
หัวหน้ากองอนุมัติให้พิเศษเลย
ตอนฝึกทหารใหม่ฉันเคยยิงแต่ไรเฟิล
ยืนตรงนี้เป้าคนที่อยู่ข้างหน้าสุด มา เล็งให้แม่นนะ
เหลียงมู่เจ๋อฉันไม่เคยยิงปืนสั้นจริงๆนะ
ปืนสั้นก็ใกล้เคียงกับไรเฟิลนั่นแหละปรับลมหายใจ ผ่อนคลายลงหน่อย
是会有好多崎岖的经过，要前往幸福沿途难免有风波。
ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
庆幸穿越了时光，
จับปืนให้แน่น
卷起的微风，两双手依然选择继续紧握。不计较什么，只要笑比眼泪多。再多人怀疑被你
เป็นยังไง
信任就足够。
เหลียงมู่เจ๋อดูสิรูกระสุนบนนั้นมันเรียงกันแล้วเป็นรูปหัวใจอะ
当视线交错，有些话不用说，你都听懂。
เอาอีก
我决定，我绝不会和你。
不定又不切实际。脑海也曾回想你的表情，学着鼓起勇气。
เมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจริงๆนะ
เสื้อคลุมคุณล่ะ
เหมือนจะตกอยู่บนรถบัส อ๋อจริงสิ ฉันเตรียมยามาให้คุณด้วยแหละ เวลานอนไม่หลับก็กินเม็ดนึงแต่จะกินมากไม่ได้กินได้แค่1 เม็ดเข้าใจไหม
เอาไป
ทำไมอะ
สวมไว้
ไม่ต้องหรอก ในกระเป๋าฉันมีเสื้อแขนยาวอยู่
กระเป๋าล่ะ
เหมือนจะ อยู่บนรถบัสเหมือนกันแต่เดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาส่งให้
边，再重演心动瞬间。
รายงาน จัดที่ให้ผู้บาดเจ็บแล้ว
ขึ้นรถพากลับ
ครับ หน่วยสายฟ้าทั้งหมดขึ้นรถ ครับ
รักษาตัวด้วย คุณหมอเสี่ย
遇到结局就交给命运。
รักษาตัวด้วยหัวหน้าเหลียง
那一刻爱上你，也会恐惧某天失去你。每分每秒如何去抗拒？从前期待你回到身边，再重演心动瞬间。